สวัสดีค่ะ สาระน่ารู้กับหมอนิด วันนี้จะพาเพื่อนๆมารู้จักกับหญ้าหวาน ความหวานแบบธรรมชาติค่ะ หญ้าหวาน คือสมุนไพรที่ให้ความหวานแบบธรรมชาติ ความหวานนี้ได้มาจากใบของต้นหญ้าหวาน ซึ่งรู้จักกันทางวิทยาศาสตร์ มีสองตัวที่เป็นสารประกอบของใบหญ้าหวานที่เราสกัดได้คือ สตีวิโอไซด์ และรีบาวดิโอไซด์ เอ ทั้งสารทั้งสองตัวนี้สามารถนำมาทดแทนน้ำตาล เป็นความหวานแบบธรรมชาติ แต่ไม่มีแคลอรี่ค่ะ ลักษณะของหญ้าหวาน หญ้าหวานเป็นพืชล้มลุก มีลักษณะเป็นพุ่มเตี้ย คล้ายโหระพา ความสูงประมาณ สามสิบถึงเก้าสิบ เซนติเมตร หญ้าหวานจะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลประมาณ สิบถึงสิบห้า เท่า จะขึ้นอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย เพราะหญ้าหวานชอบอากาศเย็น จะทำให้เจริญเติบโตได้ดี สรรพคุณหญ้าหวาน หนึ่ง เพิ่มการผลิตอินซูลิน และกระตุ้นการทำงานของอินซูลินให้ดีขึ้น สอง ช่วยลดน้ำตาลในเลือด สาม ช่วยลดไขมันในเลือด สี่ ช่วยบำรุงตับ บำรุงกำลัง เป็นสารที่ทดแทนเกลือแร่ ในผู้ที่มีภาวะการขาดน้ำ ห้า ช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ หก ใบหญ้าหวานช่วยต่อต้านสารอนุมูลอิสระ เจ็ด ช่วยลดแบคทีเรียในช่องปาก แปด ป้องกันฟันผุ ประโยชน์ของหญ้าหวาน หนึ่ง ช่วยเพิ่มความหวานให้อาหาร สอง สามารถทนความร้อนได้ดี ไม่เน่าเสียง่าย และเมื่อถูกความร้อนก็ไม่เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล สาม สารสตีวิโอไซด์ที่สกัดได้จากใบหญ้าหวาน นำมาเป็นส่วนผสมในยาสีฟันแทนน้ำตาลได้ เนื่องจากหญ้าหวานช่วยลดน้ำหนักได้ เพราะไม่มีแคลอรี่ ในปัจจุบันจึงเป็นที่นิยมในกลุ่มคนรักสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการควบคุมน้ำหนัก นำมาบดผงและชงเป็นชาสำหรับดื่มได้ ด้วยความปรารถนาดีจากคลินิกการแพทย์แผนไทยบุญและหมอนิด พร้อมนำข้อมูลดีๆมาแบ่งปัน ถ้าท่านมีข้อเสนอแนะหรือข้อคิดเห็น ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เราพร้อมนำข้อมูลดีๆมาแบ่งปัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ